วันพฤหัสบดีที่ 28 กรกฎาคม 2565 เวลา 18 นาฬิกา นายพศิน นาชัยโชติ นายอำเภอ อำเภอสระใคร นำคณะหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พนักงานส่วนท้องถิ่น ลูกจ้าง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สมาคม ชมรม และประชาชนชาวอำเภอสระใคร ร่วมพิธีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2565 โดยกิจกรรมประกอบด้วย พิธีถวายสักการะวางพานพุ่ม พิธีกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคล พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล และร่วมขับร้องเพลงสดุดีจอมราชา โดยได้ถือปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด สระใคร.com รายงาน สนับสนุนข่าวโดย หจก.ราชามุ้งจีบ มุ้งจีบ มุ้งม้วน มุ้งลวด รางวัลระดับอาเซียน บริหารงานโดยคุณวีรยุทธ์ ลูกอิน โทร 081-172-0320 แก้วเจริญการช่าง จำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างครบวงจร อิฐ หิน ดิน ทราย เหล็ก ปูน กระเบื้อง อุปกรณ์ไฟฟ้า สีทาบ้าน เสา ท่อ และอื่นๆ อีกมากมาย มาที่นี่ครบจบในที่เดียว สาขาสระใคร โทร 086-218-5194 รถมือสองหนองคาย .com แหล่งรวมรถมือสองคุณภาพดีมาตรฐานในจังหวัดหนองคาย นึกถึงประกันภัย นึกถึงสิงห์ประกันภัยออนไลน์ โทร 063-523-6444 น้ำดื่มกันตา น้ำดื่มของชาวสระใคร สะอาด ปลอดภัย ใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต บริหารงานโดย ดร.เสน่ห์ สุวิธรรมมา พร้อมบริการจัดส่งในเขตพื้นที่อำเภอสระใคร และพื้นที่ใกล้เคียง โทร 081-799-5713 เกิดที่สตูดิโอ รับผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ครบวงจร โทร 098-569-0026